เปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยนะครับแบบนี้บิวทำได้นะครับเขาบอกว่าจะพาไปเล่นแพเปียกดูหน่อยที่นี่ของเล่นใหม่แรงมากแรงจนต้องแบบร้องขอเลยขอให้หยุด
ค่ะ เหรอ
ขอให้หยุดเลยไม่ไหวแล้ว
พี่ว่าขอความแรงเพิ่ม
<laughs> ไม่ได้เล่นวันเดียวปวดตัวไป3วันติดตามในแบบนี้บิวทำได้เลยครับ
เชิญค่ะ
สนับสนุนโดยตอบทุกไลฟ์สไตล์ในแบบคุณ Hilux Revo Double Cab ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
พอแล้วไม่อีกรอบนะพอแล้วไม่เอาแล้ว
แบบนี้บิวทำได้ วันนี้มาอยู่กันที่บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร มาถึงถิ่นทั้งทีต้องไม่ธรรมดาแน่นอน บิวมาตามหากลุ่มวัยรุ่นบ้านแพ้ว เห็นในโซเชียลก็แชร์กันว่าที่นี่มีของเล่นใหม่ เป็นแพเปียกแถมแรงจนต้องร้องขอชีวิต แม่จะสักเท่าไหร่ โม้หรือเปล่า ก่อนจะไปเจอของจริง เจอเฮียพลคนแรก เลยแนะนำให้ลองเจ้าสามล้อยักษ์ปั่นจักรยานน้ำวอร์มร่างกายรอไปก่อน
พี่
แบบนี้มีที่เฉพาะประเทศจีนนะประเทศไทยผมยังไม่เห็นใครเอาเข้ามา
มันไม่ยอมเลี้ยวไปตามเราอะ โค้งแล้วเขาไม่ค่อยโค้งตาม ล้อใหญ่
ลองสมใจอยากได้เวลาลงเรือ แล้วก็ได้เจอกับน้องก๊อตประธานเพจวัยรุ่นบ้านแพ้วแล้วค่ะ น้องบอกว่าไปไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อน ทุกอย่างวันนี้จะได้ราบรื่นปลอดภัย
วัดดังบ้านแพ้วเลยครับ
ชื่อวัดว่า
วัดลักษีราชสโมสรครับ
รับน้องหนักเลยไหม
พาพี่วิวไปแกงครับ
โอ้ย
ผมได้พาพี่วิวมาทำบุญก่อน โดย story พวกผมนะครับ จริงๆแล้วคือสร้างค่านิยมที่ถูกต้องให้กับวัยรุ่นบ้านแพ้ว
สุดยอด
ยกระดับบ้านแพ้ว สร้างการท่องเที่ยวให้กับบ้านเกิดของเรา มันก็จะเป็น concept ของบ้านแพ้วสบายดี บ้านแพ้วบ้านของฉัน
ของดีของขึ้นชื่อของบ้านแพ้วเนี่ยก็คือจะมีพวกมะพร้าว
มะพร้าว
องุ่น
องุ่น
ฝรั่ง
ฝรั่งครับ
มะนาว
มะนาว
เราจะเล่นแพเปียกอะช่วงเวลาไหนเล่นแล้วแบบว่าเด็ดสุด
น่าจะสัก4 โมงครับ
เล่นแพเปียกมันจะมีเวลาได้เห็นพระอาทิตย์ตกหรือเปล่าเถอะ อะ
ผมกลัวว่าพี่จะร้องกลับบ้านนะดิ
สบายเบเบ้เบเบ้ แค่จะอ้วกเฉยๆมันก็แค่แพเปียกสบายสบาย
ขอพระทำโทษมันอย่างหนัก
บรรยากาศดีจริงๆระหว่างทางเจอชาวบ้านที่นี่น่ารักมากๆชาวบ้านชวนให้ลองเป็นผู้สาวเรือซิ่งดูไหมล่ะไม่ต้องห่วงค่ะมีทีมคอยดูแลเต็มที่
เขาบอกเป็นเรือซิ่งแบบว่าความเร็วเนี่ยเร็วมาก เราจะไปลองนั่งกันก่อนสัก1 กิโล
นั่งเฉยๆไม่ได้มาถึงแล้วขอลองเป็นผู้สาวขับเรือครั้งแรกในชีวิตค่ะ
แรงมากเลยอ่ะ ทำไมขาอ่อนแรงอ่ะ
อันนี้แค่เรือซิ่งพี่แล้วพี่จะลองเล่นแพเปียก
ออกตัวทีน้ำกระจายลมตีผมกระเจิงก่อนที่แรงจะหมดรีบไปต่อกันที่จุดนัดหมายป่านนี้น้องๆวัยรุ่นบ้านแพ้วคงเตรียมอุปกรณ์พร้อมเล่นแพเปียกกันแล้ว
วัยรุ่นบ้านแพ้ว
อะไรเนี่ยแป๊บเดียวสมาชิกเยอะมากเลยอันนี้แน่ใจว่าเป็นวัยรุ่น โอ้โห คุณผู้ชมลองดูนะคะอุปกรณ์ที่เราจะไปนั่งแพเปียกอันนี้เป็นแบบการสาธิตก่อนเดี๋ยวจะไปเล่นจริงแล้ว
ตัวละครหลักเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องคนที่จะลงกับเราเลย เอาแบบเหมือนจริงเลย
ใช่ค่ะเอาอันนี้ ก็
นี่นั่งหน้า
ก็ผมแล้วก็พี่ก้องครับ
แล้วพี่
ภาระก็คือพี่วิวครับ
โหพี่นั่งสุดเลยเหรอ มันก็แค่แพเปียกสบายสบาย
วิธีการเล่นไม่มีอะไรมากค่ะจับเชือกให้แน่นๆแต่ถ้าจะหล่นจริงๆอย่าฝืนให้ปล่อยตัวไปตามสบายเพราะว่าเรามีเสื้อชูชีพปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ภารกิจแบบนี้บิวทำได้มันก็ต้องทำให้ได้เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ากลุ่มวัยรุ่นบ้านแพ้วเขาจะแกล้งเราหนักขนาดไหนคิดว่าจะทำได้ไหมเทปนี้คิดว่าจะตกไหม ตกเหรอดูถูกอย่าดูถูก แรงมาก
ถ่ายทำลำบากพอสมควรแต่ก็พร้อมรอบแรกขอแบบไม่เร็วมากทดลองให้รู้ก่อนว่าเป็นยังไงไปดูภาพกันค่ะ ไหนบอกรอบแรกเบาๆ <laughs> รอบต่อไปจะขนาดไหนไม่อยากจะคิด ดูสิเจ้าสี่ขายังลุ้นตามพวกเรา รอบที่สองจัดไป
พี่เมื่อกี้แค่ถ่ายภาพครับ
มันก็แค่แพเปียกสบายๆ
มันก็แค่แพเปียกสบายๆ
ทั้งเหนื่อยทั้งเมื่อย เอาตกน้ำอีกทุลักทุเลสุดๆ
ทำได้ เดินไปเลยรอแหละ ช่างภาพเราไม่นั่งนะจ๊ะยืนนะจ๊ะโชว์สเต็ปเทพ
สรุปภารกิจแบบนี้บิวทำได้ทำได้สมชื่อ ใครอยากมาเที่ยวบ้านแพ้วมาลองเล่นแพเปียกมากันได้นะคะ จะเบาๆแบบสบายๆก็มีให้ลองอนิรุธแก้วมณีถ่ายภาพ แบบนี้บิวทำได้ สวัสดีค่ะ
นี่บอกเลยนะครับนั่งอ่านดูคอมเมนต์โอ้โหแต่ละคนทั้งสงสารทั้งเป็นห่วงแล้วบอกว่าโอ้โหอย่างขำเลยคนข้างหลังคุณเนี่ยดูสิโอ้โหแล้วก็ช่วยชวนกันดู
น่าสนุกนะ
น่าสนุก
แต่ว่าร่างกายต้องแข็งแรงคือต้องจับให้แน่นเลย
คุณสจีไม่ได้เลยไปปุ๊บเนี่ยหลุดเลยนะ
โอ้ดิฉันเสียงดีกรี๊ดอย่างเดียวเลย
อ๋อกรี๊ดอย่างเดียวเลยอ๋อแต่ว่าแบบนี้บิวทำได้สุดยอดนะครับ